วันนี้เราจะพูดถึงแบรนด์ Yeti นะครับ แล้วทำไมเขาถึงสามารถปั้นแบรนด์เป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านสหรัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แบรนด์ Yeti ครับ found ด้วยพี่น้อง สอง คนที่เป็น hiker ทั้ง สอง คนเลย ชอบออกไปข้างนอกมาก ชอบออกเขาออกป่าไปตกปลา แต่เขารู้สึกว่า cooler ที่เขาใช้อ่ะมันไม่เย็นพอ เขาก็เลย found Yeti ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Yeti อ่ะจริง ๆ มันก็เป็น cooler ทั่วไปแหละแต่แค่มีกำแพงที่เป็นโฟม insulation อ่ะสามนิ้วหนากว่าปกติ จริง ๆ มันแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นนะครับคือการตลาด เพราะว่า cooler ทั่วไปอ่ะปกติเขาทำการตลาดใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยทุกคนสามารถซื้อ cooler ได้ คุณคือคุณพ่อคุณคือคุณแม่ คุณคือคุณลูก คุณคือนักศึกษา คุณคือคุณป้าทุกคนครับซื้อ cooler ได้แต่ Yeti ไม่ทำอย่างนั้น Yeti บอกว่าถ้าคุณคือคนปีนเขาชอบออกป่า ชอบตกปลาชอบใช้ชีวิตแบบอันตรายดุดันแบร์กริลอะไรเงี้ยคุณต้องซื้อ Yeti เว้ยจริงๆมันแค่นั้นเอง แล้วเขาก็ขายราคา สาม เท่าตัวมากกว่า cooler ทั่วไป ปกติเขาขายอยู่ที่มัน สองพัน ไอเนี้ยขายเป็นหมื่นก็แปลว่าจริงสินค้าของคุณอ่ะไม่จำเป็นต้องโดดเด่นมากๆ แต่ถ้าการตลาดของคุณอ่ะมัน niche พอ และสุดท้าย service ที่คุณให้กับผู้บริโภคอ่ะมันดีพอ คุณก็สามารถขายราคาที่แพงขึ้น แต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือของการตลาดนะครับ อย่าลืม Fastwork Freelance เราสามารถช่วยได้